นะครับมาดูการครอบหมึกของเรานะครับตอนนี้นะครับเจ้าที่พนักงานพร้อม
หนูเก่งก็พร้อม
อ่านะครับได้แล้วครับหนึ่งตัว
ดูใจหานอกอวนยังหน้าด้านเลยพ่นเขาอีก
อันนี้ฉบฉวยนอกอวนครับ โน่นโน่นออกโน่นตัว
พ่นนอกอวนด้วยอ่ะ ไร้กาจมากๆ
เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆหมึกทางนั้นครับนี่เนี่ยที่ขาวๆนะครับ ไทยอวนยังไม่มานะครับ
โด
นมครับไปดูใกล้ๆนะครับ
ก้อย ดูสิก้อยเชื่อแล้วไม้เดียวออกได้
ล้วนนะครับเห็นขาวๆนะครับ
เอาแล้วใกล้ถึงปลายอวนแล้วโอ้โหแน่นตึบแน่นตึบ ประเมินด้วยสายตามีราวๆสองร้อย เกินมากเกินสองร้อยนะ
เชิญ มาแล้วครับ
เฮ้ยเนี่ยนะสามตัว ลุงลุง ไว้ใจคนแก่ก็อย่างเงี้ยเนาะ
โอ้โหมาแล้วครับ
อ๋อ มาหมด เยอะไปเยอะ เยอะไปเดี๋ยวเยอะไป
เดี๋ยวนั่น
ตาย ตัวใหญ่จะตัวใหญ่
ยังเหลืออยู่นะครับ อาจจะต้องคัดไว้นะครับมันเยอะไป
เออตัวใหญ่มันวางหนุนเลยนะ ไปไม่ตายตัวไม่โต ถ่ายให้เก่งเดี๋ยวแชร์ไปด้วย ยาวยาว
ผมพยายามถ่ายสั้นๆนะเพราะถ้าเกินสิบห้าวิแม่งตรงไหล
เก็บครับมาเหลืออีกหน่อยนะครับ เพราะมันแน่นห้องเหยื่อนะครับต้องแบ่งไว้
ถ่ายยิ้มหน่อย
ตาย อ่าไป
เฮ้ยดวงอาทิตย์ขึ้นกลางวัน สดสดเป็นแป๊ดเลยนะ แล่แดก
อ่าที่เหลือนะครับปล่อยไปในบ่อครึ่งนึงนะครับเกินครึ่งนะครับ
ครึ่ง อ๋อเดี๋ยวตายไม่ใช่นั้นใส่ไปเยอะไปตาย
มาเดี๋ยวไปเก็บเก็บทางท้ายเรือก่อน
ไม่ได้ทำมากไป
ครับ
ตายเดี๋ยวนิดเดียว
มองหน้าแล้วเป็น ไง มองหน้าแล้วคงไม่สบายใจ ก็เลยต้องตี กันยกใหญ่ ตกลงให้มองตรงไหน จะถูกใจเธอ ลืมที่แล้วมากันหน่อย อาศักดิ์ศรีตีต่อยกันทำไม ที่จริงเป็นคนมีน้ำใจ เรี่ยวแรงภายในมันเหลือเลยอยากระบาย ขอสักครั้ง แล้วจะไม่ลืมพระคุณ นี้เลยจะตีกันไปอยากเคยได้ประโยชน์อะไร ขึ้นมา ขอสักครั้งแล้วจะไม่ลืมพระคุณ นี้เลยเก็บแรงกำลังชดเชยให้แผ่นดินเรา ดีกว่า มือแกร่งแข็งแรงนั้น กำมันและชูขึ้นในเมืองไทย